นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาตกปลาครับผมได้มาแล้วครับหนึ่งตัว รู้สึกตัวนี้จะเป็นปลาเอ่อสวาย สวายน้อยนะครับผม มาตกวันนี้ นี่ครับผมเป็นๆแน่นอน ได้เบ็ด ยอมอยู่นิ่งไหมครับ หลุดแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้สวายมาหนึ่งตัว นี่นะครับสวาย หาที่ไว้ก่อน นะครับหนึ่งตัว มือติดเลือด ครับผมสวายหนึ่งตัววันนี้ สวายหนึ่งตัว เดี๋ยวผมหาถุงใส่กันครับแป๊บนึงนะครับ